เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Tecno Camon นะครับ หรืออ่านว่า Common เนาะ สามสิบ เอส Pro โทรศัพท์มือถือชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Helio จี หนึ่งร้อย รุ่นแรกของวงการนะครับ และรุ่นแรกของค่ายที่มีการชาร์จแบบไร้สายด้วย
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
I said I need somebody. I've been the
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
เทคโนได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่ชื่อว่า Camon สามสิบ เอส Pro นะครับ ไป เร็วๆนี้ แม้ว่าจะการเปิดตัวเนี่ยจะดูเงียบๆหน่อยนะครับ แต่ก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจในโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เหมือนกัน เราก็เลยนำมาฝากนะครับ ว่าจะเป็นในเรื่องของการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ที่เป็นรุ่นแรกของทางค่ายเลย แล้วก็ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย นะครับ รุ่นแรกของวงการด้วย โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่จากค่าย MediaTek นะครับซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ที่ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ หก นาโนเมตร ซี พี ยู เพิ่มขึ้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย เป็นเทคโนโลยีของ ซี เอ สองจุดศูนย์ นะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้เร็วมากนะครับ ก็คือเร็วขึ้นกว่าเดิม สำหรับหน้าจอแสดงผลของโทรศัพท์มือถือ Tecno Camon สามสิบ เอส Pro นั้นจะเป็นหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ทั้งยังมีค่า refresh rate สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีกล้องแบบเจาะรูความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ระบบ Auto Focus นะครับ ดวงตาต่างๆ เนาะ แล้วก็ปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ กล้องที่เขาใช้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ในกล้องหลังเลนส์หลักคือ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดพิกเซลคือ หนึ่ง ไมครอน มี โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์ด้วย และการชาร์จแบบไร้สาย ยี่สิบ วัตต์นะครับ ที่ถูกนำเข้ามาใช้ในรุ่นนี้ด้วย แล้วก็มีการชาร์จที่น่าสนใจนะครับ ลักษณะคล้ายๆ MagSafe เนาะที่ใช้ในตัว iPhone ก็สามารถรองรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่ามือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย